บอสบิ๊กสู้เต็มที่เด้อพร้อมหอบหลักฐานพี่น้องไปออกโหนกระแสนะคะ ไปเรื่องอุบัติเหตุเด้อพี่น้องรอฟังเบิ่งว่าจะไปมื้อใดเนาะอันนี้ก็มีข่าวกระแสแว่วๆออกมาเนาะพี่น้อง เพราะว่าสู้เต็มที่เลยค่ะ งานนี้เพราะว่าเพิ่นมีคลิปวิดีโอเนาะเรื่องอุบัติเหตุรถชนนั่นนะคะ ที่นี่อันนี้จะไม่เกี่ยวกันกับเรื่องที่ว่าครอบครัวที่ว่าเลิกลากันเนาะเพราะว่าอะไรเลดี้เพิ่นโพสต์ค่ะ เพิ่นโพสต์โพสต์ว่าโหนกระสิงติดต่อหลังบ้านตาจ้อยพร้อมหอกหลักฐานพยานและวัตถุเข้าสู้นะอีแม่ตุยแน่งานนี้ ส่วนพวกที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเสียใจด้วย มึงทำอะไรตาจ้อยไม่ได้ค่ะ อืมกะสิมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังบ่หรือบ่มีกะจั่งใดก็รอฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่า คือคดีนี้มันบ่ได้ทันได้จบสิ้นจ้ะ เรื่องคดีไอ้ที่ว่า รถชนเด็กแว้นนี่น่ะค่ะ คือเด็กแว้นน่ะมันอั่นแข่งรถกันแล้วมันก็แบบว่า มันมันมาชนรถตู้บอสบิ๊กนะคะ พี่น้อง อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีกระแสข่าวที่ว่าบอสบิ๊กนั่นพบผู้การแจ้เนาะ เออ มันมีเพจดัง เขาเอามาลงเนาะ อันนี้คือกระแสข่าวออกมาเด้อว่า อ่า คือบอสบิ๊กนะไม่ได้เดินทางเข้าขอพบผู้การแจ้หรอก บอสบิ๊กกับบอสโนดนะบ่ได้เดินทางเข้าขอพบดอก แต่ว่า อ่า ท่านผู้การนะ ผู้การบังคับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมนั่นนะเพิ่นเป็นคนที่เดินทางไปเชิญคนดังในจังหวัดไปร่วมงานเปิดอาคารใหม่ของสอทสามในวันที่สามกรกฎาคมอืมในเดือนหน้าพี่น้อง ในส่วนของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่ เขาจะจ้างไปร้องเพลงค่ะ เพราะอ่าบอกไปแล้วแหละว่า ค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ดังปังประมาณนี้เนาะค่ะ จั่งใดก็รอฟังเบิ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาข่าวมาบอกให้ฟังอีกนะคะ บอสบิ๊กถึงกับน้ำตาซึมเลยนะคะ หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้มามาสมัครพี่น้อง มาสมัครเป็นแดนเซอร์ของค่ายโตเกียวมิวสิกก็คือน้องสาวพี่วิทย์ค่ะ น้องสาวแท้ๆเลยนะ หน้าคล้ายกันมาก เพิ่นก็มาออดิชั่นเต้น เออเต้นแดนเซอร์นะคะกะประมาณนี้สานฝันของพี่วิทย์พี่น้องน่าสงสารมากเลยค่ะ เอฟ ซี ก็โอ้ยไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจต่างๆ นานา เอฟ ซี น่ะ ก็เป็นห่วงบอสบิ๊กเพราะว่าอีหยังปีนี้เบญจเพสพี่น้อง เบญจเพสอายุยี่สิบห้าปีพอดีค่ะนะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี มาก ๆ เลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะขอมาเล่าข่าวให้ฟังอีกเด้อ มีอะไรให้ปรับปรุงแก้ไขก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย